เมื่อคุณแม่เริ่มตั้งครรภ์ความใฝ่ฝันก็คืออยากให้ลูกน้อยลืมตาขึ้นมาดูโลกยังปลอดภัยแข็งแรงและสมบูรณ์เพื่อการนั้นตลอด9เดือนที่อุ้มท้องทั้งคุณพ่อและคุณแม่จึงคอยประครบประงมดูแลอย่างสุดจิตสุดใจแต่เหมือนโชคร้ายในบางครอบครัวกลับเกิดความผิดปกติขึ้นกว่าจะรู้ก็สายเพราะลูกน้อยได้ออกมาลืมตาดูโลกซะแล้ว การปัญหานี้ใช่ว่าเราจะไม่มีทางแก้กันหรอกนะคะวันนี้เลยพาคุณผู้ชมมากันที่โรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่6จังหวัดขอนแก่นซึ่งที่นี่มีการตรวจวินิจฉัยทารกก่อนคลอดก็จะทําให้คุณแม่ทราบถึงภาวะต่างๆและความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับทารกทําให้สามารถหาทางแก้ไขได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ม่ต้องรับคำสิ่งเองเขาจะทราบว่าลูกในคันมีควดไม่ได้ขอร้อ,อ,อ,อแล้วในปัจจุบันเรื่องการาาาาทางการแพทย์ก้าวห้มากขึ้นเรามีแพทย์ผู้เช,ชี่ยวชาญทางด้าการอบรมทางด้านจอดคอำม,มากขึ้นอบรมง,ง,งด้าสาขาเวชศาสตร์มารมดา,ดาทารกในคันให้เราสามารถที่จะวินิจฉัยทารกในคันได้ตั้งแต่อยู่ในคันมรดาก่อนคลอดและเราสามารถจะวินิจฉัยได้ก่อนที่เด็กจะมันสามารถจะข้อดเรามีชีวิตอยู่ซึ่งจากการวินิจฉัยถ้าเราวินิจฉัยได้ก่อนที่เด็กจะคลอดออกมา อาจจะสามารถวางแผนการรักษาได้เมื่อเมื่อเราพบว่าาธอในคันวามังดแล้วก็จะได้เลือกโรงพยาบาลที่ข้อที่เหมาะสมแล้วก็จะได้ขอด้อฉลกสำหรับวิธีการตรวจวินิจฉัยทารก,ก่อนคลอดนั้นก็เริ่มจากการที่คุณแม่ต้องไปฝากคันแต่นั่นๆนนะคะเพราะเมื่อเราได้ฝากคันแล้วลูกน้อยและตัวคุณแม่เองก็จะอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทันทีเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นเมื่ออายุคัรพอเหมาะคุณหมอก็จะทำการอันตรสาวหาความผิดปกติของทารกซึ่งการอันตรสาวของที่นี่จะแตกต่างจากแบบปกตินะคะเพราะเป็นการอันตรสาวระดับซูมแบบละเอียดนั่นเองค่ะตันกัเครือแกปัญก,การอัดรสาวทกำลังจะทำมันจะหมดหลายหลายระดับความละเอียด ทีนี้ปัญหาว่าหมอส่วนใหญ่เนี่ยจะทำได้แค่ระดับที่หนึ่งซึ่งพอจะทำรอบที่สองระดับที่สามซึ่งเป็นการทำที่ยากแล้วส่วนใหญ่แพทย์ผู้ที่ต้องพัฒน,น,น,นาอบรมในด้านการทดสอบรถดิ่งพันหรือช่วงสองทีนี้ถ้าเราเรสามารถทำทดสอบราละเอียดได้ใงน้อยตั้งแต่ระดับที่สองขึ้นไปเราก็จะสามารถดูค้นหาความผิดปกติของรถในคันได้โดยเฉพาะในระดับที่มีความสำคัญมากๆเช่น พวกสมองนะที่มีความผิดปกติเช่นจะมีทะลรบหัวบ้าขึ้นมาแล้ก็ประเมินแล้วเป็นเดที่มีความผิดปกติรุนแรงซึ่งเด็กที่ข้อออมาจะมีปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องปัญาปญ,า,ญาอ่อนอนี้เป็นต้นซึ่งถ้าเราเจอก่อนเราจะต้องตรวจโคม่มโซมให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพื่อดืนยัน นอกจากการออลตราซาวระดับสูงแล้วการตรวจวินิจฉัยทารกก่อนคลอดสามารถทำได้ด้วยการเจอะคันเพื่อนำน้ำคร่ำมาตรวจหาความผิดปกติของทารกซึ่งเหมาะกับคุณแม่ที่อายุตั้งแต่35ปีขึ้นไปค่ะ ปฏิการเจาะตัวเล้งถ้ำก็คือเป็นการทําที่ต้องใช้หัตถการ้วน,นะฮะพอดีเราจะเลือกใช้ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเช่นกลุ่มที่มาดามมากกว่า3 5ปีขึ้นไปมือคลอดหรือกลุ่มที่เคยมีปอดครอบครัวครอบลูกที่มีปอดอที่ทาโครงโลงกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์จากการเจาะตรวจนนะะซึ่งการวิชามันจะมีความไม่ํำสูง 100คุณผู้ชมคะถึงแมว่าตอนนี้เราสามารถตรวจหาความปิดปกติของผ้่ารถธต่อนเพลอดได้แล้วแต่ทางที่ดีนั้นคู่สมรสควรปรึกษาแพทย์และตรวจความพร้อมของร่างกายก่อนการตั้งครรภ์น,นะคะ oh. เพื่อที่คุณแม่จะได้ตั้งครรภ์อย่างสบายใจไร้กังวลน,นั่นเองค่ะ